สวัสดีค่ะ ณ สถานการณ์ปัจจุบันของโควิด สิบเก้า นะคะ เราต้องใช้ชีวิตแบบ new normal นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราควรต้องพกแมสใส่แมสไปทุกที่ทุกทางทุกเวลาเลยค่ะ ข้อสองค่ะ คือพกเจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ฉีดทำความสะอาดมือนะคะ หรือสิ่งของที่เราต้องใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะ ข้อสาม เราควรรักษาระยะห่างกับผู้อื่นค่ะ ข้อสี่ค่ะ เราควรหลีกเลี่ยงไปสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ข้อห้า เวลาเราไปไหนเราควรสแกนไทยชนะเพื่ออัปเดตไทม์ไลน์ของตัวเอง แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะเพื่ออัปเดตสถานะความเสี่ยงของตัวเราเองค่ะ ข้อหกค่ะ เราควรกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอนะคะ แค่นี้เราก็ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ รักและเป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ